คุณเคยได้ยินประโยคนี้หรือไม่
ถ้าหากว่ามีคนมาตบที่แก้มด้านขวาของคุณ ก็ให้คุณหันแก้มด้านซ้ายให้กับเขาด้วย
หากประโยคนั้นหมายถึงการให้อภัย แล้วคุณจะให้อภัยกับคนที่ทำผิดต่อคุณได้อย่างไร
มีคำบอกว่าให้ฉันอภัยแก่เธอ แม้ว่าเจ็ดคูณด้วยเจ็ดสิบครั้งก็ตามให้อภัย
รายการโทรทัศน์เพราะรักตอนการให้อภัย วันอังคารที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ช่อง NBT จังหวัดขอนแก่น วันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ช่อง NBT พิษณุโลก ผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ